มาแล้วนะครับ โอ้โหอลังการเหลือเกิน นี่แหละครับสปป.แล้วครับ โด ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะครับวันนี้วันที่14นะครับ14 กุมภาพันธ์กำลังจะ6 โมงเย็นครับ เราอยู่ที่หลวงพระบาง กับ ไป ตอนนี้คือจะต้องขึ้นรถจากหลวงพระบางนะครับเพื่อกลับเวียงจันทร์ แล้วก็ จะต้องไปนอนเวียงจันทร์อีกหนึ่งคืนนะครับเนื่องจากว่า เราผ่านด่านบัทันนะครับเพราะว่าด่านปี3 ทุ่มมั้ง การเดินทางของเรดิอุสกับต้อมกระชายดำ มา อ่ะ 481 ถึงเวลาแล้วครับเตรียมตัวครับ เช็คสัมภาระครับ 481 ต้องเข้าแถวรอเลยนะครับ 481 นะครับจะออก บะเกินทุ่ม50ว่าไงคะ จะกลับไปยัง ไปหลวงพระบางต่อไม่ใช่ไปเวียงจันทร์ต่อ
32
ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับป่ะ ตอนนี้ก็รอ นี่ไง เดี๋ยวรอรถนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โหอลังการเหลือเกิน นี่แหละครับสปป.แล้วครับ โด รถไฟความเร็วนะครับ มาแล้ว ไวมากอ่ะ อันนี้เนี่ยมาจากไหนจากจีนแล้ววะ จะต้องรอขาลงก่อน เลยนะครับว่าโอ้โหสปป.ลาวเนี่ยผมบอกเลยบัตรธรรมดานะครับ นี่ถ่ายเก็บเอาไปให้ดูตัวนะครับ บ้านเรายังหมดอย่างนี้เนี่ย เข้ามาดูบรรยากาศด้านในครับ อย่าหาที่นั่งก่อน เดี๋ยวหาก่อนตำแหน่งอยู่ที่ไหนเอ่ย ได้ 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 กระเป๋า โอเคครับ ได้ที่นั่งแล้วนะครับ โอ้ ไปนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับ พนักงานเปิ้นจะมาตรวจ ตรวจหยังเหรอ ปี้ ออกเสียงถูกหรือเปล่า
ปี้ รถไฟ
อี้ อันนี้ซื้อแบบออนไลน์มั้งเหรอครับ
Yes.
โอเค เอาเช็คก่อน เช็คก่อน ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็เจ้า พาสปอร์ตครับ ต้องโชว์ด้วยนะครับ <laughs> ตัวเล็ก สองคนครับ ขอบคุณครับ ประมาณนี้ โอเซ อ่ะ เจอกัน เหลือ 15,000 เหลือ 15,000 เอา ถามปี้ก่อน 15,000 ผมได้อย่างนี้ เอากินอะ ได้เนิม ขนมอะ ขนมต้องมีเท่าไหร่
ขนมบ่ได้
ขนมบ่ได้ เดี๋ยวจับก่อน โอ้ ต้องกินละ อยู่บ่ได้ละ ผมอยากกินอันนี้ อ่ะ อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ 72,000
72,000 อ่ะ จะเบอร์อีกวันเนี้ย อ่ะ พอกันเนี่ย อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ มา เท่าไหร่นะ
72,000
72,000
โดย
72,000 อันนี้กินบนรถไฟความเร็วสูง อะไรฮะ อ๋อ นี่ไง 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 นี่พี่น้องใครอยากมาสัมผัสแบบนี้นะครับ มาแล้ว นี่ครับ หลวงพระบางครับ จ่ายไปแล้ว 100,000 ดูสู เข้าใจ
ขอบใจ
นี่ บอก ใช้เงินแต่ละมื้อเนี่ย มื้อละแสนนะเว้ย สูตรผู้สุข ไปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องไปลุยต่อ แกะ เท่าไหร่นั่นน่ะ 72,000 เออ
นี้ปลายทาง สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ กรุณาປັບຕັ່ງນັ່ງໃຫ້ຢູ່ທ່າຊື່ຕົງ, ເກັບມ້ຽນໂຕະພັກວາງເຄື່ອງ ແລະ ຜ້າກັ້ງໃຫ້ຢູ່ສະພາບເດີມ. ເມື່ອຂະບວນລົດໄຟໄປເຖິງສະຖານີ, ກະລຸນາລົງລົດໄຟຢ່າງເປັນລະບຽບ. ເວລາອອກຈາກລົດໄຟໃຫ້ລະມັດລະວັງ ເພື່ອປ້ອງກັນບໍ່ໃຫ້ຕົກລົງໄປບ່ອນວ່າງ. ລະວັງ
โอ้ย กลับมาถึงอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ สลับเวียงจันทน์ เรามาเวียงจันทน์แหมแล้ว ดู 4 ทุ่มนะครับ มาถึงเวียงจันทร์ สรุปคือ ด่านปิด ออกไม่ทัน เราจะต้องนอนเวียงจันทร์ อีกหนึ่งคืนนะจ๊ะ Happy Valentine's Day จ้ะ นะคะ ชอบก็ซื้อเอาไว้บ้านเหรอ รถไฟ รถไฟ ความเร็วรถเนี่ยถ้าเดี๋ยวผมดูนะ 160 ตลอดทั้งสายแล้วครับ ฟิวๆเลยอะ รู้ไวเนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณเจ้าถิ่นนะครับ ขอบคุณตีเล็ก ตีเล็กนี่ดูแลผมดีมากเลยนะครับ มาส่งดูแล
ทั่วเดี๋ยว
ผมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบันดาลให้ผมมีงานแล้วก็ผมกลับมา ที่นี่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เอาเวียงจันทร์ก่อน ถ้ามาเวียงจันทร์ได้ไปแน่นอน
ขอสัก1 อาทิตย์จบ
นะใช่
จบ
โอ้ว่าตอนนี้ผมไป
เมืองเฟืองก็แค่2 วันวังเวียง2 วัน
ครับ แต่ก็ยังว่านะครับเนาะผม
เหลืออีก 3 วันโอ้ยหลวงพระบางคืนจบ
ประทับใจนะครับเนอะทีมงานในฝั่งสปปนะครับ ดูแลผมไปอย่างดีเลย อย่างน้อยๆไอ้ตีเขาเนี่ยคนหนึ่งละ วันนี้นะครับ แม้กระทั่งที่พักบ่มี ตั้งแต่วันผมมา ตีวิ่งหา วิ่งหาจนได้
ก็ลืมบอกเขาไว้เขาแทนที่เขาจะไว้ให้เรา
นอนแล้วก็ วันนี้
เดี๋ยวได้ตัวนี้มันดีมันคืนละ300,000เป็นมันจะไม่ใช่เป็นชื่อโรงแรมมันจะเป็นบ้านพัก
กลับมา ฮะ
แต่คืน300,000สวยๆสะอาด
เนี่ย พอกลับมานะครับเนาะพอผมกลับมาวันนี้วันวาเลนไทน์ตีบอกพี่เต็มหมดเลย วนหาผมก็หาจนได้
เกือบได้นอนวัดเนาะ
เกือบได้นอนวัด
เออ
วัดกับบังนอนแกตำรวจจะยับ <laughs> ลางห้องขอบคุณครับ เก่ง
สถานี
ช่วงล่างครับ ขอบคุณมากครับ เก่งช่วงล่าง K100% Suspension ครับผม แล้วก็ร้าน K100% นะครับ สาขาเวียงจันทร์ครับ สุดยอดมากกับการเดินทางในครั้งนี้ครับ ประทับใจประทับใจ ผมประทับใจเลย หมูกรอบ มาขอลองครับ ร้านนี้ตีบอก ผมจะกินร้านนี้แหละ ตีบอกเดี๋ยวผมจัดมานั่งแค่ตีก่อน สุดยอดละ บ่มีตีนี่ต้อมเหนื่อยละ ตอนนี้เค100%ยายโปกุม ทุกคนที่มากับผมนี่ กลับไปหมดละ ที่ในสปปลาวเหลือต้อมกับชายดำกับเรดิโอสองคนเนอะ ชุดเชียงใหม่ปิ๊กไปหมดละ ปลากันห้อนไปพุ่นหลวงพระบางพุ่น ขอบใจละ มื้อเย็น มื้อเย็นอีกหนึ่งครั้งที่เวียงจันทร์ ข้าวขาหมู เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ มาม่าสองซอง น้ำ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะ เรากินกันสามคน ท้องปิ้นท้องแตกกันเนาะเท่าไหร่
150,000
150,000 150,000 กินแบบนี้
100 กว่าบาท
โคตรอิ่ม ผมบอกเลยว่า หลวงพระบาง เวียงจันทน์น่ะ ของกินโคตรอร่อยเลย นี่บอกผมมาอยู่เนี่ย สปป.ลาวแล้วเนี่ย 5 วันเนี่ย ผมบอกเลย ผมเข้าร้านทุกร้าน แม่งอร่อยทุกร้านเลย หลวงพระบางก็ลำ หลวงพระบางก็เยอะ มาซะ ของกินที่บอกว่าจะเป็นเวียงจันทน์หรือว่าหลวงพระบางโคตรอร่อยเลยครับ